จ้าสิพามาดังไฟ นึ่งข้าวนะจ๊ะ สิมาทดสอบให้ทุกคนเบิ่งถ่านไบโอชาของเรานะจ๊ะ ที่เราเผาใส่ ว่ามันลุกมันกล้าดีบ่นะจ๊ะ เรามาเริ่มจุดไฟกันเลย โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ลำดับแรกเราก็จุดไฟกันนะจ๊ะ ไฟ ใส่ฟืน จุดไฟใส่ฟืนกันเลยจ้า เดี๋ยวถ่าให้มันไฟมันลุกก่อนนะจ๊ะเราจะสิเอาถ่านใส่ พอไฟเราเริ่มลุกเราก็เอา พอไฟเราเริ่มลุกเราก็เอา ถ่านใส่เลยเลยจ้ะ นี่เด้อจ้ะ นี่ถ่านของเรา นี่จ้ะถ่านของเรา ถ่านไบโอชา นี่จ้ะ เป็นแบบนี้ นี่ไม้หน่อยๆท่อนจังสีก็เป็นถ่านเลยจ้ะ ว้าย ล้นสิเขา ล้นสิเขา เอาก็เอาถ่านหักถ่านใส่เลย นี่ถ่านของเรานะจ๊ะ นี่ใส่ข้างในมัน หัก เอาฟืนใส่เอาถ่านใส่กันเลยจ้า เดี๋ยวเราจะถาเบิ่งตอนเพิ่นลุกนะจ๊ะ นี่เด้อจ้ะ หักง่าย ถ่านของเราความชื้นมันออกเบิดแล้วนะจ๊ะมันบ่มีความชื้น มาทดสอบให้ทุกคนว่ามันสิกล้าส่ำใด เดี๋ยวรอไฟเบิ่ง เดี๋ยวรอก่อนเด้อจ้ะ เฮาเพิ่งเอาถ่านใส่ เดี๋ยวรอให้เพิ่นลุกก่อน เอาหม้อน้อยไปใส่ เอาถ่านใส่ แล้วก็รอให้มันลุกเบิ่งเลยจ้ะ ว่ามันสิกล้าดีบ่ จุดติดไฟไวเด้อจ้ะ นี่ตอนนี้ไฟของเรากำลังเริ่มลุกแล้วจ้ะ กำลังติดแล้ว จุดติดไฟเร็ว ถ่านไม่มีความชื้น แล้วก็กล้า เฮานึ่งข้าวแล้วเฮาก็เฮ็ดแนวกินต่อได้อีกเด้อจ้ะ เฮาก็เพิ่มถ่านอีกนิดหน่อย ถ่านของเฮาเห็นบ่ มันขึ้นเป็นเปลวไฟ ความชื้นน้อยอีหลีเด้อจ้ะ สิบ่มีเลย ความชื้นเฮานี่สิบ่มีเลย กำลังลุกแล้วจ้ะ ถ่านไบโอชาของเรา ถ่านของเฮาก็เริ่มกล้าแล้วเนาะจ้ะ เริ่มกล้าแล้ว ไฟกำลังแดงนะจ้ะ ไฟกำลังลุก ไฟกำลังแดง ไฟของเฮากล้าแล้ว ลุกแล้ว เฮาก็เอาหม้อข้าวตั้งได้เลยเด้อจ้ะ นี่นะจ๊ะเอาตั้งเลยกล้าแล้ว แต่บ่ทันได้กล้าแฮงเลยจ้ะ ไฟมันบ่ทันได้ลุกขึ้น โอเค ปิดฝาได้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้เรามาทดสอบถ่านของเรากันนะคะ ให้ทุกคนดู บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ